สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กลับมาพบกับ Just Fan Minute อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามา React LOONA นะคะ
นี
ตาม่คำ request ของน้องๆนั่นเอง อืม ก็สองวันติดเลย เรารู้สึกเราฝืนตัวเองมากตอนนี้ <laughs> อ่าฮะ ก็ลูน่าเพิ่งออกเพลงใหม่มานะคะ มีชื่อว่า WhyNot จากอัลบั้ม
Midnight ค่ะ
อืมนั่นแหละ ตอนนี้เราก็ คือเราเคยฟังเพลงมาบ้าง แต่ว่าก็แทบไม่ไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยเนาะ
อ่าก็เป็นแฟนแฟนเพลงเหมือนกัน
ทางนี้ล่ะ
คือเพลงลูน่าจะค่อนข้างติดหู
อืม
ช่วงหนึ่งคือเปิดฟังเยอะมากเลยแต่ว่าสมาชิกนี่ก็เราก็ไม่ได้รู้ข้อมูลลึกรายละเอียดอะไรมากเนาะ
เยอะใช่ไหม อ่าฮะโอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูมีกันเลย ไปเริ่ม เปิดมาด้วยสัญลักษณ์ เดี๋ยวนี้เขาคิดเอารถมาเปิด เอ็ม วี กันเหรอ
ใช
ห่ลายหลาย เอ็ม วี เปิดมาก็แรปเลย งานภาพคือไอ้นี่มาก
ค่ะ
เหมือนแบบแอลคอล์อะ
เหมือนกับบาร์
ทำนองตรงนี้นะ นึกถึงทักตอนช่วงโควิด
เดี๋ยวนะ
โล่งๆ
โอ้ยสวย
เมื่อกี้สวย ขาวดำ แบบว่า
เนี่ย
แรปเยอะมาก
ชอบเซตนี้
อันนี้สวยมากเนาะ
เซตหวาน
โอ้
ๆเดี๋ยวนี้เต้นเหมือน
เหมือนฉากแบบดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ในอวกาศ บีทมันติดหูนะ
<laughs> เริ่มหลอน
<laughs> จริงมันเป็นบีทล้างสมองอะ
เออ อะไรอ่ะ เรารู้สึกว่าเรา จะต้องตีความไม่ค่อยได้
มันมี story อะ
อืม
อ่ะ
รองเท้าหายไปข้างหนึ่ง
เหยียบปะ มีฉากเหยียบทราย
โตเกียวนี่
เหมือน ถูกทิ้งไว้กลางทาง <laughs> ไม่ใช่
เออ
ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่รู้
นี่
หลอนหูอยู่อะไอท่อน ที่เป็น ลูปๆนั่นถ้าฟังอีกสักรอบ น่าจะ <laughs> น่าจะติดอยู่ในสมองเลย
ไว้บรรยากาศมันต่างไปจากเพลงของลูน่าเดิมๆหน่อยอะ แต่ก็แอบคล้ายโซวัตนิดหน่อย
มันเหมือน เหมือนมีหลายเซตที่มันต่างกันอะ
อืมอืมอืม
ให้เราพูดก็คือ
อืม
อันนี้คือจินตนาการนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเพลงหมายถึงอะไรด้วยไม่ได้เปิดฟัง
อันนี้ภาษาใช่
อาจจะเป็นแบบ อยู่บนดาวคนละดวงกันอะไรอย่างงี้
โอ้ มันมีคนละเซต
เป็นไปได้ไหม ไม่แน่ใจ
ไม่ได้
น่าจะไปอ่านเนื้อก่อน
ใช่อาจจะเข้าใจมากกว่านี้
เผื่อจะมีความหมายอะไรที่จะทำให้เราเข้าใจ เอ็ม วี มากขึ้น
ใช่ใช่
โอเคค่ะ งั้นก็ไปอ่านเนื้อกันเนาะ โอเคค่ะ เรากลับมาแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ไปอ่านเนื้อมา <laughs> ทุกคนจะบอกว่าเรางง คืออ่านเนื้อเราก็ยังงง เอ็ม วี เราก็ไม่เข้าใจด้วย เราจะมาแบบ ตอนนี้คือกำลังทำหัวให้โล่งเพื่อที่จะดู เอ็ม วี อีกรอบ แล้วก็จะบอกว่าเหมือน First
First impression ละกันนะคะ
ที่เข้ามาในหัวเราอะ
ใช่
เออมันมันคือมันคืออะไรอะไรประมาณเนี้ยแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้เชื่อมโยงหรือตีความอะไรเพราะว่า
เพราะว่าลูน่าเวิร์ด
เราไม่เข้าใจ
<laughs> ค่อนข้างจะกว้างอะเนาะ
โอเคงั้นก็
อืม
ไปกันนะ คือรถที่เปิดมานะมันหมุนเป็นวงกลมแล้วตรงกลางก็คือเหมือนเป็นศูนย์กลางแบบ วงโคจรหรืออะไรอย่างนี้ไหม
อืม
กับตรงเนี้ยฟ้าผงฟ้าผ่าอะไรแบบเนี้ยมันคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
อืม
อันนี้ไม่รู้ว่าคือดวงอาทิตย์หรือเปล่านะมีไฟ อันนี้น่าจะหมายถึง unit ทั้งสามไหม
อืม
ไม่รู้นะ เนี่ยมันคือแบบ
ไอเซอร์เคิล
มีดาวตกมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันตัดภาพมาที่แบบเหมือนร้านร้านสะดวกซื้อหรือสักอย่างที่แบบ
ฉันวางของ
คือชั้นเอยอะไรเอยมันแบบว่า
ของในเชลร่วงระเกะระกะ
เออมันมันบรรยากาศมันดูแบบวังเวงวังเวงเหมือนอารมณ์แบบ
อืม
วันสิ้นโลกหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งก็คือมันก็จะโยงกับไอ้ฉากอุกกาบาตเมื่อกี้ว่าแบบอาจจะ อุกกาบาตตกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออทำให้โลกนั่นแหละแบบนั้นหรือเปล่านะ
จะทำให้แบบโลกจะล่มสลายหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
โอเคต่อนะคะ
อืม อันนี้มัน
ตรงเนี้ยเป็น พวกกระป๋องหรืออะไรที่ลอยๆอยู่เนี่ยมัน อาจจะพวกแบบอะไรที่ลอยอยู่ในอวกาศไหม
เหมือนแรงโน้มถ่วงอะไรเงี้ยแรงดึงดูดของดวงดาวอะไรเงี้ย
อืม อืม แล้วก็มีรถเข็นอยู่ตรงกลาง ก็คงแบบ
เป็นจุดศูนย์กลางที่ทำให้
เออเป็นจุดศูนย์กลางที่ดึงดูดพวก
เกิดปรากฏการณ์อะไรนี้
สิ่งพวกนี้ โอเค
อืม
ส่วนตรงเนี้ยมันมีความแบบขาวกับดำเราเลยนึกว่าแบบมันอาจจะเป็นด้านมืดด้านสว่างของ ดวงจันทร์ไหม
หรืออะไรสักอย่างที่
อืม
มีด้านขั้วที่ต่างกันอืม
อืม ไม่แน่ใจนะ
อืม
กับตรงนี้ที่เป็นหมาป่า ส่วนตัวนะถ้าพูดถึงหมาป่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมีพระจันทร์อะก็จะนึกถึงมนุษย์หมาป่า
อืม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 
อืม แล้วก็ประกอบกับว่าภาพหมาป่ามันตัดไปที่ภาพคนด้วยไง กับตรงนี้ก็เป็นวงกลม ชอบแสงตรงตาตรงนี้
อืม
เนี่ยสองเซตเนี้ยเหมือนเป็นเซตแบบภัยพิบัติเลย มีฟ้าผ่ามีอุกกาบาต
ฟ้าผ่า ใช่
ตกอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยถ้าถ้าตามที่เราสังเกตคือรถมัน เหมือน เหมือนอยู่แบบไม่ค่อยมีรูปแบบก็จริงแต่ว่ามันก็ดูแบบล้อมรอบอ่ะ
อืม
อืมแล้วก็ข้างหลังตรงที่เป็นเหมือน กำแพงหรือฉากกั้นตรงนั้นก็มีรูปเป็นเหมือนแบบดาวเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยด้วย
อืม
กลุ่มดาวหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนวงโคจรเหมือนอะไรที่แบบล้อมรอบอะไรอย่างงี้
อืม
อืม
เซตเนี้ยเป็นเซตที่งง มันดูแบบ ดูสวยดูสงบแต่ก็ดูอันตรายอะ
สังเกตเห็นเหมือนตัวอักษรที่ติดบนรถด้วย
ใช่ใช่มีคำติดไว้ซึ่งจริงๆมันติดไว้หลายคำนะแต่ว่าเราอ่านออกมีแค่
อ่าน
power ที่เด่นที่สุดตรงหน้ากระโปรงรถกับ กับคำว่า love มีเล็กๆติดอยู่ข้าง
อืม อืม
ๆแล้วเวลาก็กลายเป็นสิบสองนาฬิกา อันนี้น่าจะเป็นบนดาวเคราะห์หรืออะไรอย่างนี้ไหม
อืม
มันเหมือนเป็นปรากฏการณ์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นแรงดึงดูดหรืออะไรที่ทำให้คน
ออกมาร่วมกันหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
จะเห็นว่าแบบต่างเชื้อชาติอะไรอย่างนี้
เหมือนแบบแต่ละส่วนของโลกอะแต่ก็คือออกมาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อืม อืม
ตรงเนี้ยน่าจะเป็นบนพระจันทร์แล้วก็เห็นโลกด้วย
อืม อืม
ที่เต้นล้อมรอบกองไฟนั้นไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เมื่อกี้ดาวที่เป็นสีแดงๆไม่รู้ว่าใช่ดาวอังคารไหม
เหมือนแต่ละบางคนอาจจะอยู่ในแบบดาวดวงอื่นอะไรอย่างนี้ป่ะ
เอออาจจะอยู่แบบ คนละสถานที่กันไหม
อืม
ตรงเนี้ยเหมือนเวลามันเริ่มย้อนกลับอะ
อืม
มีลอยๆเหมือนพวกแบบ นั่นแหละก็แบบ ดาวบริวารหรืออะไรอย่างนี้มั้ง
อืมก็ย้อน
น้ำก็ย้อนกลับ ตรงนี้จากจากฉากเมื่อกี้ที่เป็น ดวงจันทร์สามดวงใช่ไหมมันก็กลายเป็นสิบสองก็น่าจะหมายถึงสมาชิกในวง
อืม
เนี่ยเหมือนแบบพระเจ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อารมณ์แบบ reset โลกใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ อารมณ์นั้น ย้อนเวลา
ย้อนเวลา ก็คือเหมือนย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นหรือเปล่าแบบโลกโดนทำลายแล้วก็กลับไปเริ่มใหม่ไหม
อืม แล้วก็รองเท้าที่หายไปข้างหนึ่ง
หายไปข้างหนึ่ง ก็คือมันอาจจะเริ่มใหม่แต่ว่า มันก็มีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้หรือเปล่า
อืม
ก็คือไม่ได้แบบว่าเริ่มใหม่แบบ ศูนย์แบบเหมือน
เหมือนเดิมทั้งหมดเลย
ย้อนกลับเออทั้งหมดเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบว่า มีส่งผลอะไร หรือเปล่าว่า <laughs> อะไรแบบนั้นไหม
ในความคิด <laughs> ในความคิดเรานะคะ อื
นะ
ม
ไม่ค่อยแน่ใจคือคืองงเพราะว่าไม่รู้ทฤษฎีด้วยเหรอมั้ง
ใช่
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่ เอ็ม วี ของลูน่าก็จะเป็นจักรวาลเนาะ
อืม
ต่อเนื่องอะไรเงี้ย
อันนี้ก็คือตีความจากภาพอย่างเดียวล้วนๆ
กับที่เคยรู้มาบ้างเล็กน้อยเนาะ
เอาเป็นว่าใครเข้าใจก็มาอธิบายให้เราฟังหน่อยก็ดี
ใช่ค่ะ
เราอยากรู้คือเราจริงๆอ่ะเราไม่ได้ไม่ได้หยุด กล้องแล้วไปดูแค่รอบเดียวด้วยเพราะเราดูไปหลายรอบมากเลย
ใช่
ประมาณไม่ต่ำกว่าห้าคือคืองงงงจริง
ในการ อืม
งงจริงจังเลยคือแบบ
จนตอนนี้ท่อนฮุกก็ติดหูแล้วอยู่
เออมันติดหูแล้วเนี่ย
ฟังมา ฟังไปหลายรอบ
มันแอบหลอนๆนะแบบเหมือนสะกดจิต <laughs> มันเหมือนให้ออกมาทำอะไรสักอย่างที่แบบตอนนี้เราก็ยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะ มันอาจจะมีผลกระทบกับการที่แบบว่าสมมติออกมาร่วมกันแล้วมันจะทำให้ทุกอย่าง reset ไหมรู้สึกพูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ เราพูดไม่รู้เรื่องแล้วเรา
ตอนนี้เรากำลัง
เราพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย โอเคเราควรจะจบเท่านี้แล้ว ก่อนที่มันจะไม่รู้เรื่องไปมากกว่านี้ ปกติเราไม่เป็นแบบนี้นะทุกคน ค่ะโอเคเนาะ
กลับมาแล้ว
ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์เพื่อที่จะให้คนมาช่วยเราไขปริศนาว่ามันคืออะไร กดติดตามให้เราด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปเท่านี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย